ศปปส.ร้องอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญา พิจารณาเพิกถอนการประกันตัว หลังทะลุวังยกพวกถล่มพรรคเพื่อไทย อ้างทำผิดซ้ำซาก
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิต
นายอานนท์ กลิ่นแก้วแกนนำศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือศปปส.พร้อมด้วยนายนพคุณทองถิ่น นำทีมงานเข้ายื่นหนังสือถึงท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญา ให้พิจารณาพฤติกรรมของนางสาวทานตะวัน อาจนำไปสู่การเพิกถอนการประกันตัว ซึ่งหลังจากที่ได้ยื่นหนังสือแล้ว จะขึ้นไปที่ห้องพิจารณาคดี เจ็ดศูนย์เจ็ด เพื่อส่งให้ผู้ประสานงานศปปส.ขึ้นนำสืบในคดีนี้ นายอานนท์กล่าวว่ามาให้ข้อมูลต่อศาลในคดี หนึ่งหนึ่งสอง ที่ได้แจ้งจับนางสาวทานตะวันเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงใช้โอกาสนี้ยื่นคำร้องต่ออธิบดีศาลอาญา ให้พิจารณาเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวของนางสาวทานตะวัน เนื่องจากพฤติกรรมของนางสาวทานตะวันน่าจะละเมิดคำสั่งศาล เห็นได้จากมีการนำผู้ชุมนุมกลุ่มทะลุวังไปก่อความวุ่นวายที่พรรคเพื่อไทยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา หลังจากเสร็จเรื่องที่ศาลแล้วจะแจ้งความดำเนินคดีจับพระรูปหนึ่งที่ให้ความเห็นไม่เหมาะสมซึ่งยืนยันว่าไม่ใช่พระชื่อดังที่จังหวัดนนทบุรี ระหว่างที่นายอานนท์ให้สัมภาษณ์นางสาวทานตะวันและนายสายน้ำเดินทางมาเบิกความในคดี ก็ยืนฟังอยู่ด้านหลัง แต่ไม่มีเหตุการณ์วุ่นวายใดๆเกิดขึ้น
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิต